แต่งสาวห่าง 13 ปีไม่มีทายาท เผยโฉมภรรยาเกม ศานติ ดาวร้ายของวงการ ซุ่มทำหน้าใหม่หล่อระดับพระเอก เกม ศานติ นักแสดงดาวร้ายตัวพ่อของวงการ ความหล่อระดับพระเอก แต่ทำไมถึงบอกว่าชาตินี้ยังไงก็จะเล่นตัวร้าย ชอบอะไรในคาแรคเตอร์ตัวร้าย เคยเล่นเป็นพระเอกแล้วรู้สึกว่าหน้าเรามันไม่ใช่พระเอก เขาลองให้มาเล่นบทร้ายดู พอลองเล่นบทร้ายมันสนุก มันไม่ต้องมีมาด พี่อยากจะใช้ชีวิตแบบสบายมากกว่า คือมันรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติได้มากกว่า พี่เกมมีลูกหรือเปล่า ไม่มีครับ เรื่องมันนานแล้ว หลานลูกพี่สาวตอนนั้นเขายังเล็กอยู่เราก็อุ้มแล้วก็ไม่รู้ว่าท่าไหน นักข่าวไปถ่ายรูปได้ อุ้มเขาอยู่แล้วเขาก็ไปลงข่าวประมาณว่าตัวเรามีลูกแล้ว ตอนนี้หลานคนนี้แต่งงานไปแล้วด้วย แต่ตอนนี้มีภรรยาอยู่ด้วยเป็นแฟนกัน10 ปี แต่งงานมา 12 ปี อายุห่างกัน 13 ปี เพื่อนบอกว่าพี่ไม่มีน้ำยา มันไม่มีเอง ตอนแรกๆคุยกันว่าอยากจะมีลูก พอเวลาผ่านไปนานเขาก็มาคุยกันใหม่ เขาก็บอกว่าถ้าเขามีตอนนี้ก็ไล่จับไม่ไหวแล้ว ถ้างั้นเราก็อยู่เที่ยวกัน2คนก็แล้วกัน นอกจากนี้เกม ศานติยังเปิดใจเล่าถึงเหตุการณ์ในกองถ่ายละครถึงขั้นหยุดชะงักว่าเกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้นานมากแล้ว คือคนน่าจะมองว่าพี่เป็นคนขี้โมโห ไม่เลย พี่ไม่เคยตะโกนเลย ตอนนั้นมีละครอยู่เรื่องหนึ่ง เรื่องนั้นเราติดหนวด พระเอกใส่คอนแทคเลนส์ในเรื่องเขาเป็นลูกครึ่งตาม่วงม่วงฟ้าฟ้า พอเรากลับห้องพักเราก็ดึงหนวดแล้วก็วางไว้ เช้ามาก็ถือไปด้วย เก็บไว้ให้ช่างเขาด้วยให้เขาติด ทีนี้วันหนึ่งพระเอกเขาก็คอนแทคหายเหลืออยู่ข้างเดียว เขาก็โทรไปหานักแสดงที่กำลังจะมาพรุ่งนี้เช้า มาวันนี้ไปจัดการดูคอนแทคสีนี้มาให้ที เราก็บอกว่าหนวดผมก็หายไม่รู้แม่บ้านเก็บไปหรือเปล่า แล้วติดมาเป็นสิบสิบฉากแล้ว นี่พูดไปรู้เลยนะ แต่ตอนนี้รักกันนะ พอตอนเช้ามาคอนแทคไม่ต้องซื้อแล้ว หาเจอแล้ว อ้าว แล้วหนวดเราล่ะ ก็เลยไม่ได้ซื้อ ผมว่าเขาคงไม่ได้เจตนาจะใช้คำพูดนี้หรอก เขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกอันนี้ไม่สำคัญเราก็ของขึ้น แต่ไม่ได้พูด พอไปถึงช่างหน้าช่างผมมา เราก็หวีผมครึ่งหนึ่ง ทุกอย่างครึ่งหนึ่งหมด แล้วเดินลงข้างล่าง เราก็บอกว่าถ่าย ถ้าไม่ถ่ายเป็นเรื่อง แต่ทุกวันนี้เป็นเพื่อนกันสนิทกัน นั่นเป็นหนเดียว ไม่เคยว่านักแสดงใหม่ไม่เคย